หนึ่งเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆนะครับนั่นก็คือการรับประทานสลัดหรือว่าผักที่แบบสดๆจริงๆปลอดสารพิษจริงๆ
ค่ะ ช่วงนี้เทรนด์คนรักสุขภาพนะ
ใช่มาแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะตอนนี้เนี่ยหันไปใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของผักเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่การปลูกปกติทั่วไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ มันจะต้องสะอาด จะต้องไร้สารพิษนะคะและที่สำคัญ่เนี่ยวันนี้นะคะ
ใช
เรามีเทคโนโลยีที่น่าสนใจเนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรการปลูกผักแบบใหม่ๆนะคะ ด้วยนวัตกรรมของอาหารพืชหรือว่าปุ๋ยพิเศษนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ คุณเบิร์ตชีรวิทย์จิระชัยบูรณ์นะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ะ
รับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับต้องถามก่อนเลยนะครับว่าพี่คิดค้นขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
เออ
เออเหมือนกับเขาเรียกว่าพระเจ้าให้มาดีกว่า เพราะว่าเพราะว่าเราคิดขึ้นมาแล้วก็ปรุงสูตรขึ้นมาเนี่ยเป็นเจ้าแรกในโลก
โอ้โห ครับ สุดยอด
เจ้าแรกในโลกเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อน มันคืออะไรคะ ทำไมถึงมีสลัดออกมาอยู่ตรงนี้ได้เกี่ยวอะไรกับ
มันคือ คือตัวแคปซูลนาโนเนี่ยมันทดแทนปุ๋ยได้ถึงสองกระสอบนะครับนั่นคือ
ครับ
ค่ะ
เม็ดเม็ดนี้หนึ่งแคปซูลนะครับ
เม็ดเล็กๆแค่นี้เนี่ยนะครับ
เม็ดเดียวเหรอคะ
เท่ากับ
ไม่ใช่ทั้งกระปุกเหรอคะ
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวเท่ากับสองกระสอบ
แล้วสองกระสอบอะประมาณ
ร้อยกิโลแบกแบกกันหนัก
กี่สิบโลอะ
อันนี้เราใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วก็ไปผสมน้ำนะครับ
เออ
เออ
ครับ
ที่ไร่ที่นาที่สวนนะครับ
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นได้เลย
ค่ะ
อย่างนี้ผสมน้ำเท่าไหร่อะครับถ้าสมมติหนึ่งแคปซูล
เอ่อถ้าฉีดผักผักแบบนี้นะครับ
เออสัดส่วนยังไงคะ
ผักทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ผสมน้ำลงไปในนี้นะครับ ผสมลงไปในนี้ ผสมได้หนึ่งร้อยลิตร
หนึ่งร้อยลิตร
หนึ่งร้อยลิตรหนึ่งแคปซูลเหรอคะ หนึ่งร้อยลิตร
ครับ
อุ้ยอย่างนี้มันไม่เจือจางเหรอคะ
ไม่เจือจางครับเดี๋ยวจะทำให้ดูดีไหมทำให้ดูดีครับก็
โอ้โห ดีค่ะเอาเลยค่ะ
อยากเห็นอยากเห็น
ในการใช้ครั้งแรกก็เปิด เปิดนะครับ เปิดน้ำมานะครับ แล้วก็แกะแคปซูลตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ครับ ใส่เข้าไปนะครับในน้ำ
อ๋อ
แกะแคปซูลนะครับใส่
อันนี้คือ
ครับ
มันจะมันจะแตกละลายนะครับ ละลายเลยแล้วโดยโดยไม่ต้องเขย่าเข้มข้นนะครับ
โอ้ เข้มข้นเหมือนกันนะ
และตัวนี้มีประจุบวกลบอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำให้
ครับ
ผลักสารอาหารต่างๆ เข้าไปในเซลล์พืชเลย
ค่ะ
นะครับถ้าสมมุติว่าเราปลูกปลูกผักตรงนี้นะครับก็ผสมนะน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยได้ห้าส่วน
โอ้โห ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ฉีดได้ประมาณสี่ไร่ครับ
โอ้โหอันนี้คือซูเปอร์กรีนแคปซูล
โอ้โห
นาโน หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกอีเขียว
นาโน อีเขียว
ทำไมเขาถึงเรียกคำนี้ครับ
เออ ก็มันเม็ดเขียวไงครับ
เออ
เอาเม็ดสีเขียวแบบนี้
ก็เลยเรียกอีเขียวเรียกง่ายๆไงมันเออ
เออเอออีเขียว อีเขียวนาโนนะที่ในทีวีเขาติดกันครับ
เรียกง่ายๆไง ซูเปอร์กรีนก็เป็นอีเขียวนะคะ
ครับ
และเอ่อการทำงานของเจ้าแคปซูลตัวนี้
อืม
ก็คืออย่างนี้เลย แค่นี้เอง
ครับ แล้วตอนพอเราฉีดไปที่ใบปุ๊บเนี่ย มันมันจะสู่ใบแล้วก็ร่วงลงพื้น
อืม
ถ้าร่วงลงพื้นมันจะปรับดิน แล้วก็มันเร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาล
ค่ะ
ครับ
ดึงช่อแตกกอครบหมดเลย
ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เรามีจำกัดไหมครับว่าใช้ได้กับพืชชนิดไหนบ้าง
ทุกพืชทุกชนิดครับ
โอ้โห
โอ้โ
เพราะของเพราะของเรา
ทั้ง
ห
เป็นเทคโนโลยีเป็นอาหารเสริมพืชครับ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่ฮอร์โมนหรือไม่ใช่ตัวอื่นนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างคะ
ครับ
เม็ดแค่นี้เอง
เออส่วนประกอบของมันเนี่ยมันมันมีหลากหลายมากแล้วก็เป็นโนว์ฮาวของเราด้วย แต่บอกว่ามันมีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบหมด
ค่ะ
และของเราเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
คือ
ค่ะ
ครับ
เป็นธรรมชาติล้วน
ปราศจากสารพิษแน่นอน
ครับแล้วก็ได้ใบรับรองจากเซ็นทรัลแลบมอเกษตร ว่าของเราปลอดสารพิษสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ มีการเปรียบเทียบไหมคะว่าการใช้ปุ๋ยธรรมดา
ครับ
กับเจ้าตัวเนี้ยผลผลิตที่ได้เป็นยังไงคะ
โอเคใช้ปุ๋ยธรรมดาสมมติหนึ่งกระสอบใช้ได้หนึ่งไร่
ค่ะ
ครับ
สองกระสอบใช้ได้สองไร่
ครับ
ของเราหนึ่งแคปซูลเท่ากับปุ๋ยสองกระสอบ
ครับ
สองกระสอบราคากระสอบละพันบาทคือสองพัน
ครับ
ค่ะ
ของเราร้อยห้าสิบบาทเอง
ผม ร้อยห้าสิบบาทต่อ
ต่อสองไร่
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 ประหยัดไหมครับและทีนี้
สุดยอด
อ๋อเออเนาะเนาะ
ยังปลูกปลูกผักนะปลูกผักจะเติบโตเร็วนะครับผักจะดก
ค่ะ
ครับ
เก็บเกี่ยวนานนะครับถ้าปลูก
ค่ะ
อืม
ข้าวเนี่ยได้ไร่ละเกวียนขั้นต่ำผลผลิต
อืม โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นี่คือไม่มีสารพิษอะไรเลยทั้งสิ้น
ไม่มีเลยครับตรวจสอบ
ไม่ทำลายดิน
ค่ะ
ไม่ทำลายพืชพันธุ์
มีแต่เสริมให้เสริมดินประสิทธิภาพดินให้ฟื้นฟูดีขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับ
ดินเรามีสารเคมีแล้วดินไม่ดีด้วย
ค่ะ
สารอาหารในดินไม่มี
อย่างนี้มันเหมือนเป็นอาหารเสริมของมนุษย์เหมือนกันไหมคะ
เออคล้ายๆกันครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามนุษย์ก็ขาดขาดแร่ธาตุสารอาหารบางตัวที่ไปช่วยร่างกาย
ครับ
อืม
นะครับอันนี้พืชก็ขาดสารอาหาร
ค่ะ
อืม
ที่บางทีธาตุหลักไม่มีธาตุรองไม่มีเราก็เสริมเข้าไป
ครับ อ๋อเหมือนว่าถ้าเป็นคนเราเนี่ยก็ต้องไปหาแบบวิตามินอะไร
ค่ะ เออ
ใช
นู่นนี่มาเสริม
อาหารเส่ริม
ใช่
กิน
เข้าไปเยอะๆอันนี้เหมือนที่พี่เจไดกินสัปดาห์ที่แล้วเลยอะที่เป็นขวดอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เออ
ที่เป็นแคปซูลอะ
เอาซะหน่อยละกันอะ
เออ
ไม่ใช่คนละอย่างกันเขาวที่แล้วแคปซูลเลยนะ
อันนี้ทานได้นะครับคือหมาย
เหมือนกัน
เออ
ถึงว่าเข้าไปในร่างกายมนุษย์ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
เหรอครับ
test test ก็คือจุ่มเงี้ยแล้วก็
รสชาติมันเป็นไงอะพี่
ทานได้จริงเหรอคะแต่มันเอาไว้ใส่ดินไม่ใช่เหรอคะ
จริงครับ ไม่ของเรามันเป็นสารธรรมชาติหมดครับไม่มีสารพิษสารเคมี
อ๋อก็เลยไม่อันตรายต่อร่างกายนั่นเองอย่างนี้แปลว่าก็มั่นใจได้ว่าถ้าอันนี้ไม่อันตรายผักที่เราทานเข้าไปก็ไม่อันตรายเช่นกัน
ไม่อันตรายต่อร่างกาย ครับ ครับก็มีหลายๆโครงการไม่ว่าโครงการหลวงก็เอาของเราไปใช้
อืม
นะครับบาง
อืม
ค่ะ
ท่านที่ปลูกผักส่งโครงการหลวงก็ผ่านนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
บางท่านปลูกผักส่งส่ง เอ็ม เค
ครับ
ก็ผ่าน
ค่ะ
อืม
คือเพราะเขาต้องตรวจความเป็นออร์แกนิกนะครับ
อ๋อความสดด้วย
อืม
ความสดด้วยครับ
ความปลอดสารพิษด้วย และอย่างนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยกับอ่าผักหรือพืชทุกอย่างเนี่ยที่ปลูกด้วยปุ๋ยธรรมดากับเจ้าตัวนี้
ครับ
อืม
คือตอนนี้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย happy มากเพราะว่า
ค่ะ
เออเขาลด
ไม่ต้องแบกกระสอบ
ไม่เขาเคยไม่เขาเคยใช้ปุ๋ยปีหนึ่งสามสี่หมื่น
ครับ
เหลือสามพันสี่พัน
ค่ะ
โอ้โห คือประหยัด
แล้วก็ผล
อืม
ไปเยอะมากเลยนะ
ผลผลิตมากขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วไม่ต้องแบกต้องหามเดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่ไปไล่ไปนาไม่ต้องบอกลูก
ค่ะ
เออใช่
หลานช่วยแบกไปหน่อยเอาพกแคปซูลเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อ
ค่ะ ถือเองได้
จบ
เออ
เลย
เลย
จบเลยแล้วก็ไปเอาน้ำในไร่ในนาฉีด
อืม แล้วอย่างนี้กล่องนี้กล่องหนึ่งเนี่ยเท่ากับ
ค่ะ
อ่าปริมาณกี่กระสอบครับ
เนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเป็นปุ๋ย
กล่องนี้เท่ากับปุ๋ยสิบสองตัน
สิบสองตันเลยเหรอ
สิบสองตัน
สิบสองตันมีหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูลเท่ากับสองร้อยสี่สิบกระสอบ
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
สิบสองตันถ้าซื้อปุ๋ยเคมีเกรด A ก็ประมาณ สองแสน
ครับ
โอ้โ
แต่อันนี้ เจ็ดพัน เอง
อืม
หต่างกันแบบว่าหลายร้อยเท่ามากเลย
นะครับเจ็ดพันต่างกันมาก คือตอนนี้เราช่วยเหลือเกษตรกรครับเพราะเกษตรกรตอนนี้ที่มีปัญหาคือปัญหาเรื่องค่ายาค่าปุ๋ย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
มันก็ต้องใช้เยอะนะ
ใช้เยอะนะครับ
ใช้เยอะเหมือนกันนะ
ยกตัวอย่างเกษตรกรปลูกอ้อย
ค่ะ
เขาปลูกอ้อยอยู่พันไร่ใช้ปุ๋ยปีละสามล้าน
อืม
ครับ
อันนี้สอบถามนะครับ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหสามล้านเลย
เออมาใช้ของเราเหลือสองแสน
โหต่างกันเยอะเลยนะสัดส่วน
โอ้ย
เบนซ์เป็นคันนะครับ
น้อยมากเลยอ่ะแบบต่างกันเยอะมาก
ครับช่วยช่วยเกษตรกรเยอะมากตอนนี้เกษตรกรหลั่งไหลโทรเข้ามาตอนแรกก็ลองลองใช้ของเรานะครับใช้ปุ๋ยครึ่งหนึ่งใช้ของเราครึ่งหนึ่งไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อทดลองไปก่อนอืมมันสะดวกกว่าเยอะแล้ว
มาใช้ของเราเต็มเลยใช้ของเราแบบ
ครับ
ครับ
ก็ผลผลิตดีกว่า
นอกจาก
ใช่
ด้วย
เรื่องราคาแล้วคุณภาพก็ดีขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดแรงด้วย
คุณภาพชีวิตด้วย
โอ้โหเออนะอัน
เพราะเพราะว่า
หลายอย่าง
นี้สำคัญ
เพราะมัน
เลยนะ
นะ
ส่งผลมาที่ผักที่เราทาน
เออ ค่ะ
นะครับผักที่เราทานมันปลอดสารพิษเราก็สุขภาพดีนะครับได้รับสารอาหารเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ อ่าก็ไม่
โหคุณผู้ชมฟังขนาดนี้แล้วนะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยอ่ะ
ถ้าแบบสนใจแล้วก็เอออยากจะลองใช้และสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เออมันมันมีราคาโปรโมชั่นทดลองใช้นะครับยี่สิบแคปซูลเนี่ย สองพัน
ค่ะ
บาทเราแถมให้ห้าแคปซูล
ครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วครับหรือจะถ้าใช้เยอะก็ซื้อเป็นกล่องเลยแพ็กเกจเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูลเอ่อ
อืม กล่อง
เจ็ดพัน บาทตกแคปซูลหนึ่งห้าสิบกว่าบาทหมายถึงว่าถ้าท่าน
ค่ะ
ปลูกสองไร่ท่านก็ใช้เงินห้าสิบกว่าบาทเองนะครับ
อืมกล่องหนึ่งนี่ได้กี่ไร่นะคะพี่
โหถูกมากนะ
กล่องนี้ใช้ได้สองร้อยกว่าไร่
เบิร์ต สองร้อยกว่า
สองร้อย
อยู่กับ
ไร่
กว่าไร่
อยู่อยู่กับใช้กับอะไรนะครับแต่ถ้าพืชผักพวกนี้ใช้ได้ประมาณสามถึงสี่ร้อยไร่
อืมค่ะก็ขึ้นอยู่กับ
โหเยอะมากนะ
เยอะครับ
อันนี้คือโปรโมชั่นเลย
ผลผลิตด้วยอืม
ครับ
ล่าสุดเลย
ค่ะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโปรโมชั่น
ก็ยี่สิบแคปซูลนะครับ สองพัน บาทแถมห้าแคปซูลแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าปลูกเยอะนะครับซื้อหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูล เจ็ดพัน บาทเองเพราะตกแคปซูลห้าสิบกว่าบาทไม่
ค่ะ
ครับผม
แพงเลยครับ
ประหยัดมาก
และสำหรับใครที่อยากจะโทรเข้ามาสั่งละ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ๆค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็โทรได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะก็รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไปเลยนะคะจะเป็นกล่องใหญ่เหมือนประหยัดมากเลยนะคะประหยัดกว่าซื้ออันเล็กอีก
ครับ นะครับโทรได้เลย ใช่ครับ ประหยัด อู้ประหยัดครับเพราะว่าเดี๋ยวคือบางคนเขาไม่เชื่อไงเขาก็ทดลองซื้อไปใช้
ค่ะ
ครับ
สองพัน บาทก่อน
ครับผม
นะครับแต่ผมการันตีว่าถ้าซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
โอ้โห
ม
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น